สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk ในวันพุธที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะ สำหรับราคาทองคำในตลาดโคเม็กซ์เมื่อคืนนี้นะคะ ก็ปรับลดลงเล็กน้อย ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่จุดเก้าศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ โดยถ้าเราดูกราฟนะคะ อันนี้เป็นกราฟราคาทองคำในราย หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีหรือว่า สอง ชั่วโมงนะคะ เมื่อคืนไปทำไฮที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก นะคะ แล้วก็ราคาก็ปรับตัวลดลงมา ในช่วงเช้าวันนี้ราคาก็เคลื่อนไหวที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะคะ ถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า มองว่าถ้าหากราคาไม่สามารถ rebound ขึ้นมายืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด บริเวณนี้ได้นะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะอ่อนตัวลงมาสู่แนวรับบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ก็แนะนำให้นักลงทุนรอนะคะ นักลงทุนที่จะเปิดลองนะคะ รออ่อนตัวบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ค่อยๆเปิดลอง แล้วก็แนวรับถัดไปก็ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะคะ บริเวณนี้ ก็ยังมองว่าแนวโน้มราคามีโอกาสที่จะ ไปต่อได้นะคะ แต่ในช่วงนี้ก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาบ้างนะคะ โดยเป้าหมายในระยะสัปดาห์เราก็มองไว้ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ และถ้าหากว่าสามารถผ่านเหนือบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก ไปได้นะคะ ก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะไปต่อที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ได้นะคะ ส่วนประเด็นที่มีผลกระทบต่อราคาทองคำนะคะ ก็คือ เอ่อ เมื่อวานนี้อิตาลีก็ประมูลขายพันธบัตรได้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีอัตราผลตอบแทนที่ลดลงมากนะคะ ส่วนทางด้านเยอรมนี ความเชื่อมั่นของเยอรมนีก็ปรับตัวลดลงนะคะ เนื่องจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ราคาน้ำมันก็ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ เนื่องจากว่ามี ปัญหาความตึงเครียดในอิหร่านนะคะ แล้วก็คาดว่า <coughs> จะมีผลกระทบทำให้อุปทานเนี่ยตึงตัวนะคะ ส่วน เอ่อ เมื่อวานนี้มีรายงานประจำปีของ ซี พี เอ็ม Group นะคะ ออกมาพูดถึงแนวโน้มราคาทองคำในปีนี้นะคะ เป็นการคาดการณ์ว่าราคาทองคำในปีนี้จะราคาเฉลี่ยเนี่ยจะสูงกว่าปีที่แล้วนะคะ แต่อาจจะไม่ทำจุดสูงสุดใหม่นะคะ เนื่องจากนักลงทุนจะรอเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวมากกว่าจะไล่ราคาขึ้นไปนะคะ ส่วนราคาต่ำสุด ซี พี เอ็ม Group คาดว่าจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งพั พันสี่ร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ โดยกองทุนและนักลงทุนระยะยาวจะเข้าซื้อทองคำเพื่อการลงทุนในระยะยาวมากกว่านักลงทุนระยะสั้น นอกจากนี้ธนาคารกลางของประเทศต่างๆก็ยังมีความต้องการทองคำเพื่อเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศเพิ่มขึ้น และนักลงทุนก็ยังต้องการถือทองคำ เพื่อการลงทุนอยู่ในระดับสูงนะคะ ส่วนทางด้านอุปทาน ซี พี เอ็ม คาดว่าจะเพิ่มขึ้นมาที่ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสอง ล้านออนซ์นะคะ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเก้า ล้านออนซ์ในปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ประเด็นที่จะมีผลกระทบกับราคาทองคำในช่วงนี้ก็คือว่า นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่เข้ามาไล่ราคานะคะ ก็คือจะรอเมื่อราคาอ่อนตัวมากกว่าถึงจะเข้าค่อยเข้ามาซื้อนะคะ ก็คือ จะเซนซิทีฟต่อราคา ก็คือจะซื้อต่อเมื่อราคาเนี่ยปรับตัวลดลง ในส่วนของ ตัวเลข การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อคืนนี้นะคะ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคก็ลดลงมาที่ระดับ เจ็ดสิบจุดสอง นะคะ ลดลงต่ำกว่าเดือนก่อน แล้วก็ราคาบ้านก็ยังติดลบที่ระดับ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาไม่ค่อยดีนักนะคะ เมื่อคืนนี้ ดาวโจนส์ <coughs> ลดลงมา สี่สิบสามจุดเก้าศูนย์ จุดนะคะ ส่วนราคาน้ำมันดิบใน สเมก ก็ปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสามสาม ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ ในวันนี้ก็แข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ส่วน เอส พี ดี อาร์ ขายทองออก สองจุดหนึ่งสอง ตันนะคะ รวมถือทองคำ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหกจุดหกสอง ตันนะคะ สำหรับแนวรับในวันนี้นะคะ ก็ยังให้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ หนึ่งรับที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ถัดมาที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะคะ ส่วนแนวต้านก็เหมือนเดิมเท่ากับเมื่อวานนะคะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ ก็คือเรามองว่าราคามีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาสู่แนวรับนะคะ ให้นักลงทุนเนี่ย เข้าไปซื้อในช่วงที่ราคาอ่อนตัวมากกว่านะคะ ถ้าเราดูกราฟ ในรายวันให้ชัดมากขึ้นนะคะ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เส้น moving average สี่ เนี่ยตัด เก้า ขึ้นมาแล้วนะคะ แล้ว moving average สี่ เนี่ยกำลังจะตัด เจ็ดสิบห้า ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นการย่อตัวลงมาในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะเนื่องมาจากขึ้นมาแรงนะคะ ในช่วง สอง วันที่ผ่านมาก็อาจจะมีการขายทำกำไรบ้าง นักลงทุนไม่ได้มีการไล่ราคาจะเข้าซื้อต่อเมื่อราคาอ่อนตัวลงมา ก็เลยทำให้การที่จะปรับตัวขึ้นไปแรงๆผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไปง่ายๆเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ใช่ลักษณะนั้นนะคะ ก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยกลับขึ้นไปใหม่ เพราะฉะนั้นเรายังถึงให้นักลงทุนเนี่ยเข้าเปิดลองนะคะ ในช่วงแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะคะ โดยมีเป้าหมายทำกำไรที่บริเวณแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ บริเวณนี้ สำหรับ การวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ